โอเคครับสวัสดีครับผมรีวิวครับผม Honda Nova เทน่า นะครับ เทน่า ห้าเกียร์นะครับอ่ารถคันนี้ ปั้นใหม่นะครับ นะฮะโครงทำสีใหม่ครับผมสวิงอาร์มสีใหม่นะครับ ชุดสีใหม่นะครับผมท่อเบิกใหม่นะครับดุมใหม่ อ่าซีลวดขึ้นใหม่ยางใหม่ล้อ เอสตองเบิกใหม่นะครับ ไหนให้ดูล้อนี่ฮะล้อเอสตองนะครับกระบอกโช้คทำสีใหม่นะครับ เลื่อมๆครับ เบาะหุ้มใหม่นะครับผม นี่ฮะ ให้ดูเอานะครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องให้ดูครับ ระบบไฟติดแค่ไฟหน้าไฟหลังนะครับผม หาไปใช้งานนะครับหรือหาไปเก็บสะสมคุ้มๆครับวันนี้เอกสารเล่มเขียวป้ายทะเบียนภาษีขาดเกินนะครับผม โอเคครับประมาณนี้ขอบคุณครับ